คลังเตรียมโอนเงินเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท อีก เจ็ดแสน คน รอรับ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์นะครับ ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้นะครับทางช่องของเราก็ยังคงติดตามข่าวคราวเกี่ยวกับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาทนะครับ ซึ่งได้มีพาดหัวข่าวบนเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ว่า กลุ่มแก้ไขบัญชีเงินฝากเราไม่ทิ้งกันจำนวน เจ็ดแสน คน รอรับ ห้าพัน บาทในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เลย คลังตรวจสอบข้อมูลเสร็จสิ้น สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของข่าวกันเลยนะครับ นายรวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคกล่าวว่าปัจจุบันมีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนแล้วจำนวนทั้งสิ้น สิบสี่จุดสอง ล้านคนนะครับ โดยในแต่ละวันกระทรวงการคลังจะทยอยจ่ายเงินให้กับผู้ที่ผ่านเกณฑ์เป็นรอบๆในแต่ละวันนะครับ ส่วนในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ทางกระทรวงการคลังนะครับจะโอนเงินให้อีก เจ็ดแสน รายนะครับสำหรับผู้ที่ได้รับเงินนะครับแต่บัญชีมีปัญหาและได้ทำการแก้ไขบัญชีใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไรก็ตามขณะนี้นะครับทางกระทรวงการคลังได้ปิดรับการทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับและได้ส่งทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงพื้นที่ตลอดทุกวันนะครับส่วนการยื่นเรื่องร้องเรียนที่โต๊ะรับเรื่องราวนะครับทางกระทรวงการคลังนะครับได้จัดขึ้นที่กรมประชาสัมพันธ์นะครับจะเปิดวันสุดท้ายก็คือวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับโดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลให้แล้วเสร็จถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภายในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นั่นเองครับนี่ก็เป็นข่าวคราวที่นำมาฝากชาวเราไม่ทิ้งกันทุกคนทุกท่านนะครับหากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ